ผลกระทบจากการเกิดภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุโขทัย ทั้งภัยแล้ง น้ำท่วม ได้สร้างความเสียหายแก่ผลผลิตทางการเกษตรเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ปัญหาโรคแมลงศัตรูพืชระบาด และราคาผลผลิตที่ตกต่ำ สร้างปัญหาให้กับสมาชิกสหกรณ์นิคมหนองบัวพัฒนาจำกัด ส่งผลให้เกิดหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกปี เหมือนดินพอกหางหมู จากสภาพปัญหาดังกล่าว สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย โดยนิคมสหกรณ์หนองบัว ได้ปรับกระบวนทัศน์ในการทำงาน โดยมุ่งแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิก เริ่มจากการสร้างความเข้าใจกับสหกรณ์ให้ตระหนักรู้ถึงปัญหาของสมาชิก โดยมีแนวคิดว่าหากเขาไม่มีกิน เขาก็ไม่มีทางใช้หนี้ได้ สหกรณ์ต้องช่วยให้เขามีกิน มีรายได้ แล้วจึงทยอยผ่อนชำระหนี้ โดยแรกเริ่มได้เข้าไปแนะนำให้สมาชิกสหกรณ์สร้างรายได้จากอาชีพที่ตนเองถนัด มีความรู้และมีเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรพร้อมอยู่แล้ว ให้มีความใส่ใจในการดูแลผลผลิตให้มีคุณภาพ สหกรณ์หาตลาดรองรับผลผลิต ส่งเสริมอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพรใกล้บ้าน เพื่อให้มีไว้กิน เหลือไว้ขาย มีรายได้พอค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน จากเหตุผลดังกล่าว นิคมสหกรณ์หนองบัว สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย มีแนวคิดส่งเสริม และผลักดันให้สหกรณ์นิคมหนองบัวพัฒนาจำกัด แก้ไขปัญหาหนี้สิน และการทำกินของสมาชิก ได้บูรณาการร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินสุโขทัย ร่วมกันปรับสภาพพื้นที่ของสมาชิก ให้เหมาะสมกับการปลูกข้าวคุณภาพ และประสานกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุโขทัย ให้มีความรู้ด้านการเกษตรปลอดภัย GAP และเกษตรอินทรีย์ ด้วยการเพิ่มทางเลือกให้กับสมาชิกที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ และตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สิน ได้มีทุนในการประกอบอาชีพ มีรายได้ แล้วจึงนำเงินมาชำระหนี้สหกรณ์ โดยสหกรณ์เข้าไปดูแล ช่วยเหลือด้านเงินทุนและการผลิตทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ รวบรวมผลผลิตเพื่อจำหน่าย จัดหาตลาดไว้ล่วงหน้า ให้กับสมาชิกในการนำผลผลิตมาขายที่สหกรณ์ ขณะเดียวกันได้ชี้ทางรอดด้วยการส่งเสริมให้สมาชิกปลูกพืชทางเลือกที่มีตลาดรองรับแน่นอน มุ่งเป้าไปที่พืชผักและสมุนไพรในครัวเรือนที่ปลูกง่าย ไม่มีโรคแมลงรบกวน ได้แก่ ข่าตาแดง ฟักแก่ ฟักอ่อน ฟักทอง และตะไคร้ ทำให้สมาชิกมีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ และมีงานทำตลอดทั้งปี นอกจากนี้ นิคมสหกรณ์หนองบัวได้ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน มีการจัดประชุมชี้แจงแนวทางการผลิต เพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพ มีความปลอดภัย ร่วมกันคิด ร่วมกันปรึกษาหารือ แล้วนำไปสู่การดำเนินการ โดยใช้แนวคิดผลิตอาหารให้คนกินปลอดภัย สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
ในแนวคิดที่เราทำโครงการ วิถีแก้จนคนสหกรณ์ก็คือเราอยากให้สหกรณ์เราส่งเสริมให้คนมีกินก่อนนะครับเราจะมองแต่ทวงหนี้ทวงหนี้คงไม่ได้ครับเราต้องส่งเสริมให้คนมีกินนะครับเขามีกินมีรายได้แล้วเขาถึงจะมีปัญญาส่งใช้หนี้สหกรณ์ได้ พอมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเขาก็สามารถใช้ทั้งหนี้ใหม่แล้วก็ ชดใช้หนี้เก่าที่มีค้างอยู่กับสหกรณ์ได้นี่เป็นวิถีแก้จนของคน สหกรณ์นะครับในสหกรณ์นิคมหนองบัวของเราครับ
ในการส่งเสริมการปลูกข้าวคุณภาพของสมาชิกสหกรณ์นิคมหนองบัวพัฒนาจำกัดนั้น สหกรณ์ให้สมาชิกกู้เงินนำไปลงทุนไร่ละ 4,000 บาท โดยจ่ายเป็นปัจจัยการผลิตเพื่อป้องกันการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ และสหกรณ์มีความพร้อมด้านอุปกรณ์การตลาด เช่นลานตาก ฉาง พร้อมโรงคลุม รถตักล้อยาง เครื่องชั่งขนาด 80 ตัน เพื่อรวบรวมผลผลิตของสมาชิก ในด้านการบริหารจัดการเครื่องจักรกลร่วมกัน สหกรณ์เปิดรับขึ้นทะเบียนสมาชิกที่มีเครื่องจักรกลทางการเกษตร เช่น รถไถ รถเกี่ยวข้าว การจัดการบริหารการใช้เครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อให้บริการกับสมาชิกอย่างทั่วถึง ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนับสนุนเป็นเงินอุดหนุนจ่ายขาดให้กับสหกรณ์ในการก่อสร้างตลาดกลางสินค้าเกษตร เพื่อรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกและให้การสนับสนุนโรงเรือน พร้อมระบบน้ำสำหรับการปลูกพืชผักผลไม้ และจัดตลาดนัดในพื้นที่ของนิคมสหกรณ์หนองบัวทุกวัน ทำให้สมาชิกนำผลผลิตไปจำหน่ายเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง การปลูกข้าวคุณภาพของสมาชิกสหกรณ์ในโครงการนำร่องปีแรกนั้น มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน 201 ราย มีพื้นที่รวม 4,415 ไร่ ได้ผลผลิตรวม 3,550 ตัน คิดเป็นมูลค่า 28.4 ล้านบาท ทำให้สมาชิกสามารถส่งชำระหนี้สหกรณ์รอบใหม่ได้ทั้งหมด 17.66 ล้านบาท และส่งชำระหนี้ค้างได้ตามที่ตกลงไว้10%ทำให้มูลค่าหนี้ค้างชำระลดลง 6.03 ล้านบาท ต่อมาในปีที่ 2 มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการเพิ่มอีก 152 คน พื้นที่เพิ่มขึ้น 2,800 ไร่ ปริมาณผลผลิต 2,450 ตัน มูลค่าผลผลิต 19.60 ล้านบาท สามารถส่งชำระหนี้รอบใหม่ได้ทั้งหมดจำนวน 11.20 ล้านบาท และส่งชำระหนี้ค้างได้ตามที่ตกลงไว้10%ทำให้มูลค่าหนี้ค้างชำระลดลง 4.56 ล้านบาท ด้านช่องทางการตลาด ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน เข้ามารับซื้อข้าว ณ ตลาดกลางข้าวของสหกรณ์ เพื่อให้เกิดการแข่งขันและความเป็นธรรมในด้านราคา
สำหรับสหกรณ์นิคมหนองบัวพัฒนาจำกัดนะครับ เรามีการส่งเสริมสมาชิกในการปลูกสมุนไพรนะครับแล้วก็มี อยู่หลายตัวด้วยกันก็เช่น ปลูกข่าตาแดงนะครับ แล้วก็ ส่งเสริมการปลูกตะไคร้ตัดใบนะครับ สำหรับ ข่าตาแดงนั้นนะครับ เรามี ตลาดที่แน่นอนโดยการทำ MOU กับพ่อค้าหรือบริษัทที่มารับซื้อและก็ส่งขายให้กับ พ่อค้าทั่วไปนะครับ ซึ่ง เราตั้งเป้าให้สมาชิกมีการจัดเก็บ หรือขายเนี่ยต่อวันวันละ 1,000 บาท ซึ่งผู้ปลูกหรือสมาชิกเนี่ยก็จะขุดขายได้ทุกวันนะครับ ส่วน การปลูกส่งเสริมตะไคร้ตัดใบนะครับ ก็ปลูกง่ายโรคแมลงไม่มีนะครับ มีรายได้ กิโลกรัมละ 17 บาทนะครับ หรือตันละ 17,000 บาท สามารถตัดได้ทุก 25 วันทำให้สมาชิกมีรายได้ทุกเดือนแน่นอนนะครับ ส่วนการปลูกหรือดูแลก็สามารถปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมให้สมาชิกมีรายได้ หรือมีกินมีใช้ได้ทุกวันเดี๋ยวก็หายจนนะครับ อันนี้ก็เป็นสโลแกนของสหกรณ์นิคมหนองบัวพัฒนาจำกัดของเราครับ
การปรับเปลี่ยนวิธีคิดของสมาชิกสหกรณ์นิคมหนองบัวพัฒนาจำกัดด้วยวิธีการสหกรณ์เริ่มจากอาชีพที่สมาชิกมีความถนัด มีเครื่องจักรและเครื่องมืออยู่แล้ว คือการทำนาเป็นอาชีพหลัก และหารายได้เสริมด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพรใกล้บ้าน เน้นกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ ปลอดภัย สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ มีความเอาใจใส่ ให้คำแนะนำ ส่งเสริม ให้กำลังใจ วางแผนการผลิตร่วมกัน ทำให้เกิดความต่อเนื่องในการผลิตและตรงกับความต้องการของตลาด จึงเป็นโมเดลแก้จนให้กับสมาชิกสหกรณ์และผู้สนใจสามารถนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาอาชีพได้ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัยได้เผยแพร่แนวคิดและโมเดลแก้จนนี้ไปขยายผลต่อสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย อาทิ สหกรณ์นิคมนครเดิดจำกัด สหกรณ์นิคมสวรรคโลกจำกัด โดยร่วมกันวางแผนการผลิตให้กับสมาชิก และนำผลผลิตมารวมกันขาย เพื่อส่งจำหน่ายให้กับทางห้างโมเดิร์นเทรดทุกสัปดาห์ วิธีแก้จนของคนสหกรณ์บ้านหนองบัว ภายใต้การกำกับดูแลของนิคมสหกรณ์หนองบัว สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย กรมส่งเสริมสหกรณ์ จึงนับเป็นแนวทางส่งเสริมพัฒนาที่สำคัญในการนำสมาชิกสหกรณ์ไปสู่อาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่มั่งคั่ง และมีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน ด้วยวิธีการสหกรณ์